วันนี้ลูกน้องหยุดนะคะ ลาหยุด 3-4 วันก็เลยต้องมานั่งขายเองค่ะ หลังจากที่ข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ไม่ได้ไปขายที่โกดังพี่ญาคนรุมแล้วนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอก็กลับมาโฟกัสที่ หน้ามอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้กับข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ก็ด้วยความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของข้าวมันไก่หน้ามอเองนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ข้าวมันไก่หน้ามอเองจะไปยังไงต่อ ก็คือมีการเตรียมวางแผน ไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปขายที่นู่นแล้วนะคะ เราจะทำอะไรต่อกันดี เพราะว่า หน้ามอเราก็ยังขายอยู่ แต่เราก็ยังอยากจะทำอะไร ตามกำลังเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ตอนนี้ก็เลย มานั่งคิดกัน แล้วก็ ตัดสินใจแล้วว่าเราจะขายอาหาร แบบไม่มีหน้าร้านนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดสินใจที่จะทำเป็น เมนู อาหารตามสั่ง แล้วก็ ข้าวผัดปูนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียม ของทุกอย่างไว้พร้อมแล้วนะคะ ก็จะเปิดร้านใน วันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ การขายของข้าวมันไก่หน้ามอรอบนี้นะคะ ก็เป็นการขายแบบไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็มีหลายคนสงสัยว่าข้าวมันไก่หน้ามอขายยังไง ขายแบบไม่มีหน้าร้าน ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ การขายของข้าวมันไก่หน้ามอจะใช้วิธีการแจกโบรชัวร์นะคะ ซึ่งเราจะแจกโบรชัวร์ให้กับลูกค้าทุกคนที่มาซื้อข้าวที่ร้านข้าวมันไก่หน้ามอเรานะคะ แล้วก็แนะนำเมนูต่างๆ ไปกับโบรชัวร์นี้นะคะ แล้วในโบรชัวร์นี้เราก็จะ มีไลน์ให้ลูกค้า add นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อ ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้สะดวกในการโทรสั่งซื้ออาหารหรือ add ไลน์เป็นเพื่อนเรานะคะ แล้วก็สั่งอาหารทางไลน์เวลาที่เราจะไปส่งของให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ ขอพิกัด นะคะว่า ลูกค้าอยู่ตึกไหน นะคะ เราก็จะเอาสินค้าไปส่งให้กับลูกค้าตามตึกต่างๆ โดยที่เราไม่ได้คิดค่าบริการนะคะ เราส่งฟรีให้กับทุกตึกละแวกใกล้เคียงนะคะ อยู่ฝั่งกับ เดียวกันกับข้าวมันไก่นะคะ ซึ่งมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ คนรุ่นใหม่สมัยนี้ ที่ ไม่อยากจะลงจาก ห้องจากตึกเพื่อที่จะลงมาซื้ออาหารนะคะ เราก็จะเพิ่มทางเลือกให้โดยการที่เราบริการส่งให้ฟรีตามตึกต่างๆ เพียงแค่คุณโทรมาหรือว่า add ไลน์มาว่าคุณอยากจะได้เมนูอะไรจากทางร้านเรานะคะ เราก็จะจัดบริการส่งให้ ฟรีนะคะ ซึ่งอาหารที่เราขายก็เป็นราคาแบบทั่วๆไปนะคะ เราจะไม่ขายแพงนะคะ เราเน้น ลูกค้าแต่เราไม่ได้เน้น ขายราคาแพงนะคะ ในการเปิดร้านของเรานะคะ เราก็เตรียมตัววางแผนที่จะทำเป็นอาจจะมีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโปรโมชั่นก็คือเราส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทุกตึกที่อยู่ละแวกใกล้เคียง แล้วก็ อาจจะมีโปรโมชั่นซื้อข้าว 1 กล่องแถมฟรี ไข่ดาว 1 ลูก 1 ใบอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันก็จะต้องมีการจัดโปรโมชั่นเพื่อที่จะดึงดูดลูกค้านะคะ ให้มาเป็นลูกค้าที่ร้านเรานะคะ ก็วิธีการ ขายของแบบไม่มีหน้าร้านเราก็จะใช้วิธีแบบนี้นะคะ ก็คือแจกโบรชัวร์นะคะ แจกโบรชัวร์แล้วก็แนะนำร้านให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนข้าวมันไก่เรานะคะ ว่าตอนนี้เรามีบริการ ส่งฟรีเมนูตามแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือให้ เพื่อนๆ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามานะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ ก็ แล้วก็จะมีการเข้ากลุ่มนะคะเป็นกลุ่มไลน์ตามตึกตามคอนโดต่างๆนะคะ มันก็จะมีไลน์ประจำคอนโดที่สำหรับไว้ซื้อขายกันนะคะ เราก็จะไปเข้ากลุ่มแล้วเราก็ไปแนะนำตัวเองนะคะ ว่าเรา ชื่อร้านเราอะไรมีเมนูอะไรที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเข้าตามกลุ่ม ไลน์คอนโดต่างๆนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ขายของออนไลน์ของข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ที่หลายคนสงสัยว่ามีวิธีการทำแบบไหนนะคะ ส่วนคนที่อยากจะทำแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพียงแค่ ดูทำเลให้ดีแค่นั้นเองนะคะ ก็คือทำเลที่เหมาะในการทำออนไลน์แบบนี้ก็คืออยู่ใกล้ตึกสถานที่ราชการตึก คอนโดหรือแบบ ที่พักที่มันอยู่ใกล้แบบแหล่งชุมชนนะคะ ที่แบบว่า มีคนเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เราใช้วิธีการแจกโบรชัวร์หรือ แนะนำ ผ่านช่องทางต่างๆนะคะ เพื่อให้คนรู้จักร้านเรานะคะ เราก็จะได้มีลูกค้ามาใช้บริการนะคะ